สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอเรื่องราวสุดล้ำของโลกการบิน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับสุดยอดนวัตกรรมจาก Honda ที่กำลังจะปฏิวัติวงการเจ็ตส่วนตัว มาพูดถึง HondaJet Echelon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ เครื่องบินเจ็ตธุรกิจรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความเร็วและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นลองนึกภาพดูสิครับการเดินทางข้ามทวีปโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน จากนิวยอร์กไปลอสแองเจลิสได้ในเที่ยวเดียว แถมยังประหยัดพลังงานมากกว่า mid-size jet ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คืออนาคตของการบินที่ Honda กำลังมอบให้เรา ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ HondaJet Echelon กันแบบละเอียดยิบครับ เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนามาจาก HondaJet Elite ไอ ไอ ที่เรารู้จักกันดีแต่ครั้งนี้ Honda ไม่ได้แค่ยืดตัวเครื่องบินเฉยๆนะครับ มันเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งลำหรือที่เรียกว่า Clean Sheet Design โดยคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างการติดตั้งเครื่องยนต์ Over the Wing Engine Mount หรือ โอ ที ดับเบิลยู อี เอ็ม ที่ทำให้เสียงดังและการสั่นสะเทือนในห้องโดยสารต่ำที่สุดในคลาสนี้ตัวเครื่องบินมีชื่อรหัส เอช เอ สี่ร้อยแปดสิบ ยาว สิบเจ็ดจุดหก เมตร กว้างปีก สิบเจ็ดจุดสาม เมตร น้ำหนักบรรทุกรวมสูงสุด หกพันแปดร้อยสี่ กิโลกรัม สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุด สิบเอ็ด คน ถ้าพร้อมลูกเรือ หนึ่ง คน หรือ สิบ คน ถ้าพร้อมลูกเรือ สอง คนนี่แหละครับที่ทำให้มันทะลุขอบเขตของ light jet เดิมๆกลายเป็น super light jet ที่ครบครันยิ่งกว่า มาดูประสิทธิภาพการบินกันบ้างครับ HondaJet Echelon มีความเร็วสุดแห่งสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นอต หรือประมาณ แปดร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทะยานขึ้นสู่ระดับความสูง สี่หมื่นเจ็ดพัน ฟุตได้อย่างสบายๆ ระยะทางบินไกลสุดตามมาตรฐาน เอ็น บี เอ เอ ไอ เอฟ อาร์ สำหรับลูกเรือ หนึ่ง คนและผู้โดยสาร สี่ คนคือ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า ไมล์ทะเลหรือราว สี่พันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตร นั่นหมายความว่าคุณสามารถบินข้ามสหรัฐอเมริกาได้โดยไม่ต้องหยุด หรือจากกรุงเทพมหานครไปโตเกียวแบบ non-stop ได้เลยครับ แถมยังประหยัดเชื้อเพลิงสุดๆ ดีกว่า light jet ทั่วไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ mid-size jet สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเทคโนโลยีแอโรไดนามิกล้ำสมัย ระบบ propulsion ใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ จี อี Honda เอช เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นอัปเกรดทำให้ทุกเที่ยวบินของคุณมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ลดการปล่อยคาร์บอนได้อย่างเห็นได้ชัด ทีนี้มาพูดถึงห้องโดยสารกันครับ ซึ่งนี่คือจุดเด่นที่ทำให้ HondaJet Echelon แตกต่างจากคู่แข่งห้องโดยสารกว้างขวางที่สุดในคลาส สูง สี่จุดเก้า ฟุต กว้าง ห้า ฟุต ยาว สิบหกจุดเจ็ด ฟุต พื้นที่ว่างระหว่างที่นั่งแบบ Dual Club ถึง เจ็ด ฟุต หรือ แปดสิบสี่ นิ้วทำให้คุณยืดขาได้เต็มที่โดยไม่รู้สึกอึดอัด สามารถจัดที่นั่งได้หลายรูปแบบ ทั้ง Executive Dual Club หรือ Divan ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายเฉพาะบุคคล ภายในตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมจาก Honda North America Automotive Design หนังแท้ไม้จริงและไฟเลดอ่อนนุ่มระดับความสูงห้องโดยสารต่ำสุดที่ หกพันสามร้อยหกสิบสาม ฟุต แม้บินสูงขนาดไหนก็ไม่เหนื่อยล้า เสียงดังต่ำสุดในคลาสการสั่นสะเทือนน้อยสุดช่วยให้คุณนอนหลับสบายหรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีห้องน้ำพร้อมสกายไลท์ธรรมชาติให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง และที่เก็บสัมภาระ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์ฟุต พอสำหรับทริปยาวๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องกระเป๋า ในห้องนักบินก็ไม่แพ้กันครับ HondaJet Echelon ออกแบบให้บินด้วยนักบินคนเดียวได้ หรือ Single Pilot Operation ใช้ระบบ Garmin จี สามพัน Avionics ชั้นนำมีฟีเจอร์ Auto Land และ Auto Brake ช่วยให้การลงจอดปลอดภัยแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย พื้นที่นักบินกว้างขึ้นมี legroom และ headroom เพิ่มจากรุ่นก่อนหน้าต่างข้างอาจจะยังเล็กไปนิด แต่โดยรวมแล้วการบินที่นี่สนุกและเครียดน้อยมาก เหมาะสำหรับเจ้าของเครื่องบินที่ชอบบินเอง ลองนึกภาพคุณเป็นนักบินนั่งในห้องคอกพิททันสมัยบินข้ามมหาสมุทรด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม ตอนนี้มาดูกำหนดการพัฒนากันครับณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้ HondaJet Echelon กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตที่สำคัญ Honda เริ่มประกอบปีกตัวแรกที่โรงงาน Greensboro North Carolina ไปแล้วเมื่อต้นปีและเพิ่งเสร็จสิ้น Development Simulator ที่ Advanced System Integration Test Facility หรือ เอ เอส ไอ ที เอฟ เดือนมกราคมที่ผ่านมาบินครั้งแรกคาดว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบหก ตามด้วยการทดสอบบินเข้มข้น และรับรองจาก เอฟ เอ เอ ราวปี สองพันยี่สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเก้า ตอนนี้มีจดหมายแสดงเจตจำนง หรือ Letter of Intent แล้วเกือบ ห้าร้อย รายจากเจ้าของเครื่องบินนักบินส่วนตัวบริษัท Fractional Share และผู้ประกอบการชาร์เตอร์แสดงให้เห็นว่าตลาดตอบรับดีแค่ไหน Honda ยังร่วมมือกับ Spirit Aerosystem เพื่อเร่งการผลิต ทำให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพจะออกมาดีเยี่ยม แต่แล้ว HondaJet Echelon จะแข่งขันกับใครได้บ้างครับในตลาด Light Jet มันเหนือกว่า Embraer Phenom สามร้อย อี ด้วยระยะทางไกลกว่าและห้องโดยสารใหญ่กว่า ถ้าเทียบกับ Cessna Citation ซี เจ สี่ ก็เร็วกว่าและประหยัดกว่าแต่ที่เจ๋งคือมันทะลุไปถึงระดับ Mid-size ได้ โดยไม่เสียเอกลักษณ์ของ Light Jet เช่นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำกว่า ค่าบำรุงรักษาน้อยกว่าและสนามบินที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า นักบินหลายคนที่เคยบิน HondaJet รุ่นเก่าบอกว่ามันจัดการลมข้างได้ดี แม้จะมีข้อจำกัดบ้างแต่โดยรวมแล้ว Echelon ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์นักบินมือโปรและมือใหม่ได้หมด ราคาของ HondaJet Echelon คาดว่าจะอยู่ราว สิบถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์อเมริกาขึ้นอยู่กับการตกแต่งแต่ด้วยความคุ้มค่าที่ได้คุณจะรู้สึกว่ามันแพงแค่ไหนก็คุ้ม มาพูดถึงข้อดีหลักๆกันครับประการแรกคือประสิทธิภาพการบินที่เหนือชั้น บินไกลบินเร็วประหยัดน้ำมันประการที่ สอง ห้องโดยสารหรูหราสบายเหมือนอยู่บ้านประการที่ สาม เทคโนโลยีล้ำสมัยปลอดภัยสูง และประการที่ สี่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลด carbon footprint ได้จริงข้อเสียอาจจะมีบ้างเช่นหน้าต่าง cockpit เล็กไปหน่อยหรือยังไม่มีสปอยเลอร์และ Reverse Thrust แบบเต็มรูปแบบแต่ Honda กำลังแก้ไขในขั้นตอนทดสอบอยู่แล้ว สรุปแล้วครับ HondaJet Echelon สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่ยกระดับชีวิตคุณให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องประชุมข้ามทวีป หรือนักเดินทางที่หลงใหลในฟ้ามันคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณพร้อมจะบินสู่ยุคใหม่ลองติดตามข่าวสารจาก Honda ให้ดีนะครับ วันนี้เรานับคำพูดได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำแล้ว ถ้าชอบวิดีโอนี้ออกมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเจ๋งๆแบบนี้บอกลาแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ